ผมว่าเวทีต่างประเทศที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินพร้อมกับรองนายกและเจ้าหน้าที่ที่ระดับสูงของเราที่เดินทางไปเอาระยะสี่เดือนนะผมว่าเอาระยะสี่เดือนที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐา
ครับ ที่ผ่านมาเหรอที่ผ่านมาเหรอ
ทวีสินและครม.ที่ร่วมไปเนี่ยนะผมว่าสอบผ่านไม่มีใครข้อหาเลยจากสิ่งที่ได้พูดคุย
อืม
แต่อย่างน้อยเราได้เห็นท่าทีได้เห็นความสนใจเราได้นำพาประเทศไทย ไปขายในเวทีโลกถือว่าสำเร็จ
คือตอนนี้ สี่เดือนกว่าๆของท่านนายกเนี่ย ภาพด้านต่างประเทศเนี่ยไม่มีคำถาม ตอนนี้มันมีคำถามแค่ว่าการดำเนินนโยบายในประเทศนี่แหละ
ใช่
ไอ้เพื่อนนโยบายต่างๆนโยบายเรื่องของ digital wallet เป็นยังไงการจัดการหนี้
เออ
ครัวเรือนหนี้นอกระบบที่ kick off ไปแล้วอะ
เออ
ที่ kick off ไปแล้วเนี่ยถึงไหนแล้ว
ผมว่า
ท่านนายกมาไล่ยังท่านนายกไม่ไล่เดี๋ยวเรื่องหนี้เนี่ยมันจะไม่ไปไหนอีก
นี่
มันจะพอก
สมัยเดิมนะ สมัยเดิมผมเล่านิทานเรื่องหนึ่งนิทานเรื่องนั้นเกิดขึ้นสมัย ทักษิณเป็นนายก
อ่า
นะเขามอนิเตอร์ยังไงหลังจากนโยบายไปรู้ไหม
เรื่อง ทำไง
ตั้งหนึ่งคนทำหน้าที่มอนิเตอร์นโยบายว่าไปถึงไหน
อ๋อหนึ่งหนึ่งวันไอ้ policy อ่ะหนึ่ง
อ่าหนึ่งคนนั้น
one person one policy อ่ะ
หนึ่งคนนั้นคือ พันศักดิ์วินยูรัตน์
อ๋อตั้งหนึ่งอ๋ออ๋อเฉพาะ
นั่งอยู่ที่ทำเนียบไม่ได้ไปไหนนั่งมอนิเตอร์จองดูว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนตามไปถึงไหน
อ๋อตั้งหนึ่งคนแต่ดูหลาย policy อ่ะอ๋อ
ดูหลาย แม้แต่ตามกระทั่งเม็ดเงิน
อ๋อไม่ได้เนอะ
ว่าไหลไปหรือยังไปติดท่อที่ไหนแล้วคนคนนี้รายงานตรงไปที่ที่ชื่อทักษิณตอนนี้อยู่ชั้นไหนนะ สิบสิบสิบสี่สิบห้า
อ่ะ สิบสี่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 
อ่า นั่นแหละรายงานตรงนายกก็สามารถ รู้ปัญหาและก็ติดตามได้เลยว่าผลงานคืออะไร
เอ้ตอนถ้าตอนนี้เป็นเป็นหมอมิ้งไหมที่ตามงานตรงนี้
ผมว่าหมอมิ้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีผมว่างาน
เลขานายก เยอะ
ช้างนะ
งาน
นายกน้อยนะคุณ
เออ
นายกน้อยนะ
อ๋อคือไม่ไม่ใช่คนที่เป็นเลขาต้องระดับ
เออ
คนอื่นเฉพาะเลย
ต้องมีต้องมีหนึ่งคน
มีอาจจะมีเขาไม่บอกเราว่าล่ะ
ไม่รู้แต่นายกถ้าฟังแบบนี้ นายกลองไปพิจารณาตั้งแบบนี้เพราะจะได้ตามงาน
อืม
ถามว่าพักหนี้ไปถึงไหน ดอกเบี้ยสูงที่แก้ไอ้ไอ้หนี้นอกระบบไปถึงไหนอ่ะ
เพราะไอ้ kick off นะ
ใช่
แลนบิดติดปัญหาอะไรบ้าง
ใช่
เพราะวันจันทร์วันอังคารนี้นายกลงที่ระนอง
อืม
ครม.สัญจรเนี่ย
อืม
แลนบิดเนี่ยเป็นความท้าทายที่โอ้ใหญ่มากนะโครง
อีกตัวหนึ่งปีที่แล้วทั้งปี ปีที่แล้วที่เศรษฐกิจมันอัตคัดขัดสนวิกฤตไม่วิกฤตอะเอางี้แล้วกัน เงินหลวงอะ การใช้จ่ายภาครัฐคิดเป็นสัดส่วนประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ การใช้จ่ายของทั้งประเทศในแต่ละปีอะ
ครับอืม
ช็อตไปดื้อๆอ่าช็อตไปดื้อๆไม่มีกำลังออกเพราะประมูลก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้จ่ายมากก็ไม่ได้
ค้างท่อค้างท่อ อืมอืม
ช็อตหายไปเลยคุณจะทำยังไง
ครับ
มันต้องไปรายงานต่อนายกถึงตอนนี้พอเริ่มต้นแล้วจ่ายกันหรือยังเงินไหลออกไปยัง
อืม
ไปหล่อเลี้ยงคนได้มากน้อยแค่ไหน
เขาบอกว่าเงินค้างท่อเนี่ยนอกจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่ที่แย่แล้วนะ
อ่า
ที่ส่งผลกระทบต่อพวกก่อสร้างและอสังหาเนี่ย เงินค้างท่อจากภาครัฐเป็นส่วนหนึ่งนะ
เป็นส่วนหนึ่งครับ
นี่คือพันธกิจของนายกที่รอบสี่เดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าภาคต่างประเทศ
เออ
จากดาวอสล่าสุดถือว่าคะแนนหลายๆครั้งนะก็ถือว่าสอบผ่านหลายๆคนที่ร่วมคณะแต่ว่าเรื่องนโยบายการขับเคลื่อนนโยบายภายในประเทศแล้วก็อีกหลายพันธกิจเนี่ยไอเนี้ยต้องหาจุดที่จะเริ่มโฟกัสได้แล้ว
อืม ใช่
วันนี้วันศุกร์นายกกลับมาแล้วนะแล้วก็คืนนี้ก็บินไปเชียงใหม่เกี่ยวข้องกับโครงการพระราชดำริที่ทำงานร่วมกับไอ้ทีมของไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้รวมมิตร
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอานักธุรกิจไป
อ๋อ ไปไปที่ไปที่เชียงใหม่
ขับเคลื่อน ขับเคลื่อนแบบพวกโครงการพระราชดำริ
กิจกรรมพิเศษอืม
โดยให้ภาคธุรกิจมาร่วมด้วยไง
อืม
ภาคธุรกิจอย่าแค่แบบเซ็นเช็คแล้วก็ร่วมโครงการพระราชดำริต้องมาแบบต้องร่วมมือร่วมใจเต็มร้อย
อืม
เสร็จแล้วก็วันจันทร์วันอังคารก็เดินทางไประนองอันนั้นโครงการใหญ่เรื่องของแลนด์บริดจ์
ไปประชุมครม.นอกสถานที่ด้วยใช่ไหม
ชุม นอกสถานที่ด้วย
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
ติดตามภารกิจของท่านนายกต่อไปเมื่อกี้เราพูดถึงว่าประเทศเนี่ยจะดึง เอฟ ดี ไอ ดึงนักลงทุนเข้ามาลงทุนเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานสำคัญพลังงานสะอาดใช่ไหม Green Energy สำคัญนะ
อืม
ทักษะแรงงานสำคัญไหม
อืม
มี โรงโรงโรงเรียนนานาชาติให้กับลูกๆ ซี อี โอ ไหม
อืม
โครงสร้างพื้นฐานระบบขนส่งที่ท่องเที่ยวอำนวยสะดวกไหม
อืม
แต่สิ่งหนึ่งสำคัญโครงสร้างพื้นฐานเขาบอกระบบเนี่ยระบบ infrastructure ด้าน ไอ ที Data Center หรือว่า Operator ต่างๆเนี่ยแล้วอยู่ในการกำกับดูแลของใครกสทช.แต่กสทช.ถึงวันนี้ต้องบอกว่า เละครับและกำลังสร้างปัญหาใหญ่ให้กับ